ห้าพฤติกรรมที่คนเป็นอาจารย์ไม่ควรทำกับศิษย์ข้อสี่ประกอบพิธีที่ไม่ควรประกอบพิธีอ้าวยังไงล่ะ ประกอบพิธีที่ผิดศีลธรรมเช่นศีลธรรมเนี่ยผมก็ขอเอาศีลธรรมเบื้องต้นนะกันก็คือห้าประการสิ่งที่ควรละห้าอย่างซึ่งสิ่งที่ควรละห้าอย่างบางคนเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของพระพุทธศาสนานะจริงๆมันคือคุณธรรมพื้นฐานของชมพูทวีปเก่าเพียงแต่ว่าเรามองว่าพอเรามีศาสนานะพุทธศาสนาเข้ามาเนี่ยเราก็รับอีกห้าอย่างเนี่ยนะซึ่งมันดีงามอยู่แล้วเนี่ยเอามาประกอบนะในส่วนของศีลนะจริงๆศีลของพุทธเนี่ยมันตั้งแต่อุโบสถศีลขึ้นไปนะฮะแต่ห้าประการเนี่ยนะยังไม่ได้พูดเรื่องพุทธเรื่องอะไรเลยมันคือคุณธรรมพื้นฐานนะที่ควรทำดังนั้นการประกอบพิธีอย่าอ้างเอาคุณวิเศษแล้วทำให้เกิดเรื่องผิดศีลธรรมในการประกอบพิธีเช่นล่อลวงเขาให้มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดสิ่งมึนเมาสอง การทำให้เกิดพิธีกรรมแล้วเกิดการผิดประเวณีนี่แย่เลยนะครับเสื่อมเสียแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะทำให้ติดโรคด้วยนะอ่าถ้าไม่ป้องกันนี่ก็ติดโรคติดอะไรอย่างนี้นะครับโดยอาศัยความเชื่อนะครับแล้วก็ความยินยอมความโง่เขลาของลูกศิษย์เนี่ยนะบางทีเนี่ยการประกอบพิธีกรรมก็ไม่ถูกต้องหรืออ้างการประกอบพิธีกรรมแล้วก็ฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์เนี่ยนะมันมีเรื่องการบูชายัญเนี่ยผมเคยพูดถึงในกุฏฐานสูตรนะการบูชายัญเนี่ยที่ต้องฆ่าแพะตัวผู้เจ็ดร้อยตัวแพะตัวเมียเจ็ดร้อยตัวนั่นน่ะเห็นไหมมันเป็นการประกอบพิธีกรรมซึ่งเราไม่สามารถหาข้อสรุปหรือข้อยืนยันได้ว่าประกอบพิธีกรรมฆ่าสัตว์จำนวนมากขนาดนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ประเทศชาติหรือความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในหมู่คณะนั้นได้จริงนะแต่มันเกิดศีลธรรมอย่างหนึ่งที่ผิดคือฆ่าสัตว์โดยไม่จำเป็นโดยเกินปริมาณนะ